มาเลาะพี่น้อง มาเลาะ มาเลาะ เสียงคือดังแฮงแต่เสียงคน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน มื้อนี้ออกนอกบ้าน บ่ได้เข้าป่า ลูกสาวพาออกนอกบ้านพี่น้อง มาห้าง ห้างใหญ่ มาทักทายเอางานส่งเจ้านายก่อน ขึ้นบันไดเลื่อน เอาสวนกันซะละกับลูกอะ นำหากัน มานำกันแต่ว่านำหากัน สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ ไสน้อบัดนี้ ออก เอาได้ลูกอยู่ร้านนี้ ออกมาไปอ่ะ พี่นา สวัสดีค่ะพี่นา ลูกออกมาไป ลูกว่าลูกอยู่ร้านนี้ตั๊ว นำหาลูก ยืนหาลูกอยู่นี่ สวัสดีน้องมาดาม พี่นา สวัสดีจ้า มาเลาะกับลูกพี่นา ยืนหาลูกก่อนว่าลูกว่าอยู่ร้านนี้ ไปหยังน้อ <laughs> ไปหยังน้อจ้า มาเที่ยวห้างพี่นา พี่นา ช่วงนี้เขาเป็นอันช่วงอันช้อปปิ้งลดราคา บัดนี้คุณหมอลาวมาแต่ประเทศอียิปต์ ลาวก็เลยมาหาซื้อรองเท้า ก็เลยมาหาซื้อรองเท้า โอ้ นั่นเด้ มาหาซื้อรองเท้า บัดนี้ก็เลยมาลูก ว่าสิบ่เอาหยังก็ได้คือเก่าพี่นัท อ๋อจ้า เป็นจั่งใดพี่นัท ไคแน่ไป พักผ่อนหลายๆ ก็ไคของเนาะพี่นัทเนาะ ข้อยก็เป็นหวัดแล้วเด้พี่นัท เริ่มเป็นหวัดเลย จามอาทิตย์อาทิตย์แล้ว จักหวัดขนแมวหรือว่าหวัดอีหยังบุ เพราะว่าแมวนอนนำซุมื้อ ดีขึ้นอยู่จ้า จ้า พี่นัทหายไวๆ ค่ะ จะได้ไปหาทรัพย์เนาะพี่นัท ห้างนี่ห้างใหญ่ ลูกสาวพามา มีโชเฟอร์ เดี๋ยวก็ไปหาซื้อแนวกินต่อ ขอบคุณเด้อค่ะพี่นัท ขอบคุณเด้อ ขอบคุณสองไลค์สองเลิฟเนาะ เอางานส่งตัวนาย คือเป็นเสียงเพลงอันวือๆ ล่ะพี่นัท <laughs> คือเป็นเสียงเพลงวือๆ ยับหนีออกจากเสียงเพลงก่อน จั่งซั้นโดมาห้างแหม มันสิบ่ได้ปิดเสียงซะติ เที่ยวให้สนุกจ้า เลาะพี่นัทเลาะ มันบ่คือไปป่าเห็ดเด้ นี่เสียงเพลงมันยังมาซุมื้อซุมื้อเด้พี่นัท ได้รับแมวซุมื้อเด้เพลงอะน่ะ ปิดเสียงก็ได้จ้า แม่นบ่ สวัสดีหัวหน้าสวัสดีแม่หมูขอบคุณหลายๆเด้อนำหาลูกเด้นำหาลูก นัดกันอยู่ร้านนั่นนำหาลูก มันมีเสียงเพลงเลยปิดเสียงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เอ้าบ่แม่นลงไปแล้วบ่ เดี๋ยวสิโทรหากันเด้อพี่น้อง หัวขวัญมันมีเสียงเพลงหัวหน้า เอามานี่ก็เด็กน้อยไห้เลยบัดนี้ <laughs> ตื่นเบิดแม่นแม่หมูข้อยปิดเสียงมันมีเสียงเพลง มันมีเสียงเพลงนำหากันเด้กับลูกหลงกันแหมกับลูกอะ พี่นัทก็หัวขวัญพี่นัทเจ้าตื่นเตะเพิ่นมาเงียบๆดึกๆดื่นๆเนาะ เราเฮ็ดหยังมาดาม มาดามลองไลฟ์ให้เบิ่งได้อีหลี มันมีเสียงเพลงว่าหั่นน่ะ จะไปไสล่ะ ลูกว่าสินำหาแม่อยู่นี่นัดกันแม่ไปนำหาลูกทางพู้น เผลอแป๊บเดียวแหม เผลอแป๊บเดียวแหม บ่เคยปิดเสียงเนาะมันมีอันนั้นแม่หมู แม่หมู สวัสดีแม่หมูสวัสดีหัวหน้าสวัสดีพี่นัท มันมี <laughs> มันลูกข่อย มันมีเพลงที่อยู่ว่าปิดเสียงแม่นว้าน่าเกลียดมาก แม่เขาไปหาอีหล่า
ใช่
อยู่เทิงหัน
โอ้ยนะมันจะไม่อยู่นี่เพราะว่าอยากบอกบ๊ายบายเขาตอนไหนครับผู้
อาเพราะว่าแม่ไปหาขึ้นไปหาแม่เห็นคือจั่งเห็นอีหล่าย่างง่อมๆอยู่
ติ
เออเผลอแป๊บเดียวแม่มาเห็นไลฟ์สด เออเผลอแป๊บเดียว
อืม
อีหล่า
ทาโดนบ่
บ่ถามบ่โดนปะไปหาเอาแต่มาเชต่อ
ปะ
เขาไปไสบัดนี้
ไปครับผู้น้ำแม่เขาล่ะ
โอ้เขาไปหาแม่เขา <laughs> แม่นแม่กับลูกหลงกัน <laughs> แม่กับลูกหลงกัน หัวหน้าก็หัวขวัญกาวากาวามา แม่กับลูกหลงกัน ไปสิไปต่อไปหาซื้ออั่นแนวกินต่อบัดนี้ ไปเบิ่งซื่อๆติลูก
No นั่งนั่ง
เออร้านนี้แม่ก็มักคือกันมากับน้องเขาแวะทันทีเลย
นี่หอม
อือ
นี่ของ
อืม
อะไรล่ะพ่อ
พอแล้วล่ะ
อะไรเชียไม่พ่อเจ็บ
ใส่เสีย สมาธิ ให้ทุกคน เป็นร้านนั้นล่ะแล้วเข้าไป มันผ้าดีร้านนั้น
เฮ้ยเขาอันนั้น
มันนี่
ไทย
ฮะ
ไม่เด็กเขาอันนั้นไม่ไทย
อยู่ไส
ซีเรียว ไม่ออกจากซีเรียวโดนบ่
ออกคราวหนึ่งแม่ขึ้นไปหาอีหล่าขึ้นไปหาอีหล่าแม่ย่างเข้าไปในหั้นบ่มีไผจักคนแม่ออกมาหาหม้องนี้ <laughs> สวนกัน โอ๊ยหล่าไปหาเขาอยู่พู้นไปอั่น
ว่าส่งเขาตอนไหนครับผู้
อ๋อ เขาไปหาแม่เขา เออแสงสีฟ้าดีใจเห็นอีหล่าแหม
เรา เบอร์โทรศัพท์พี่หนาไป
เจ ภาษาอีสานแม่นแม่หมูเมืองฝรั่ง
อ๋อแม่เบิ่งหนังบ่แม่พอดีเขา
เออไปเบิ่งไปเรียกเบิ่งหนังเรื่องใดเรา วันพุธมาเบิ่งหนังชวนกันมาเบิ่งหนังโรงหนังเดะนี่
เฮ้ยจะหาดูตัวปีเดซเบอร์
ไส
นี่
อ๋อหนังการ์ตูนน่ะโอ๊ยพาแม่มาเบิ่งการ์ตูนติลูก
อ่ามีอันนั้นเขาว่ามันดีมันเป็นหนังอันมีแบบจะฟังไปเลย
ฆ่ากันติ หนังฆ่ากันแม่บ่เอาเด้ออุ๊ยคือมีอนาคอนดา เอาหนังการ์ตูน แม่หมูก็หัวขวัญแม่หมูว่ามาห้างบักใหญ่มาฮอดเมืองฝรั่งเศสเว้าลาวจ้อยๆแม่หมูก็หัวขวัญข่อยอีกแหละกินบ่กินขนมบ่แม่หมู พี่นาฏว่าห้างใหญ่เขาบ่ปิดง่ายติบ่พี่นาฏบ่ปิดง่ายห้างใหญ่ ห้างใหญ่เกือบ4 ทุ่ม ห้างอันนี้ เบิ่งขากันพะนะบ่เบิ่งเด้บ่เบิ่งขากันเด้ ถ้าเบิ่งกอดกันเอาอยู่หนังอะหนังกอดกันเอาอยู่หนังแม่หมูเลาพิมพ์บ้านป้าแหวงมื้อวานนี่ เอาอยู่อยากเบิ่งอยู่หนังแม่หมูพิมพ์มื้อวานเนี่ย เนาะแม่หมู
หนังการ์ตูนหนัง
เบิ่งหนังการ์ตูนผู้ใหญ่นั่นล่ะแม่หมูเลาพิมพ์มื้อวานนี่ มีหยังแหน่มีหนังหยังแหน่
ไม่หนังการ์ตูนแล้วก็หนังอะไร
เวลาอยากเบิ่งหนังอันใด
ไม่ทำให้เขาดูไม่บ้านได้
เออเออ เออจ้ะ มากินนั่นข้าวโพดทอดป๊อปคอร์น เออมาโรงหนังมากินข้าวโพดทอด หัวขวัญขอบคุณหัวใจกอดๆหัวหน้าจะไปไสหัวหน้า หัวหน้าจ้ะ
Bah, il le connaît déjà, je crois, il aime beaucoup le.
มาเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวก็มีเด้แม่หมู มันคุ้มค่าเสียงเพลงบ่นี่แม่หมู คุณป๋อมแปมสวัสดีค่ะเอออันนี้ล่ะแม่มากิน
เสียงน้องเป็น
ขอบคุณเด้อมาห้าง มีแต่เพลงแท้เนาะบาดนี้จักนาทีแล้ว11นาทีแล้ว ครูนกดีจ้าครูนกขอบคุณเด้อข่อยปิดเสียงครูนกข่อยมาย่างห้างปิดเสียงเพลงมันหลาย เฮาออกนี่ติแต่ก่อนน่ะ
จ้าคิดว่าเด้
เด้พี่เด้ลูกพี่เด้
แบบที่เราว่าทำได้
พี่แต่เบิ่ง parking มันเขียนมันตัวพี่เด้ เฮาออกนี่เฮา มันพี่ ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่อ้ายตาสวยเสิร์ฟกาแฟแล้ววันนี้ พี่อ้าย เว้ยฝนตกบ่ล่ะ หนาว เออเฮาลูกๆเฮามาป้องนี่ล่ะลูกเบิ่งเพิ่นผู้นี้นั่งอยู่นี่นะมันจะเอาเงินให้จักบาทสองบาทแท้
บ่ให้
เด้ เขาคือมานั่งอยู่นำจั่งซี้
มันเฮ็ดงานเพิ่นว่าได้ยินบ่นี่
เด้
ว่า
ขอบคุณเด้อพี่อ้ายตาสวย มา
คนตกบ่
เออฝนตกล่ะ เห็นบ่ อ่ะหัวขวัญ ดีเด้ออ้ายสะเดา น้องแน่ หลายหลายจักสิเอาอีหยัง เขาไปหาซื้อเกิบ พี่ได้ลูกพี่
อันนี้อะพี่
เออ ไป ทางพี่ แล้วก็จะไปหาซื้อซีนไปก้อยต่อ